ไม่จดทะเบียนสมรส แต่ลูกใช้นามสกุลพ่อ แบบนี้จะถือเป็นการรับรองบุตรวิธีหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าเป็นการรับรองโดยพฤตินัย การรับรองบุตรวิธีนี้นะคะ จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดสิทธิ์ในการรับมรดกของพ่อ แต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กจะกลายเป็นบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ วิธีการที่จะทำให้บุตรนอกสมรสกลายเป็นบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายมี สาม วิธี วิธีแรกคือพ่อกับแม่จดทะเบียนสมรสกันภายหลังจากคลอดบุตร วิธีนี้นะคะจะทำให้บุตรเนี่ยมีสิทธิ์รับมรดกในฐานะของผู้สืบสันดาน ซึ่งในฐานะของผู้สืบสันดานเนี่ยจะมีผลย้อนหลังไปจนถึงวันที่เด็กคลอด วิธีที่สองคือบิดาจดทะเบียนรับรองบุตร และวิธีที่สามนะคะ คือศาลมีคำพิพากษาว่าเด็กเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย วิธีนี้นะคะจะใช้กรณีที่พ่อไม่ยอมรับว่าเด็กเป็นบุตร